สวัสดีค่ะ นี่ ผลเลือดมาแล้วค่ะ ที่เราเอาเกไปตรวจกัน ไหนดูสิเรา
สองวัน
ผลเลือดสองวันนะคะ ที่เราเอาไปตรวจแล้วเขาก็จะส่งไปรษณีย์มาให้ ใช้เวลาแค่สองวันเอง อืม ไหนดูสิตัวไหน ตัวเล็กตัวใหญ่บ้าง นี่ สรุปแล้ว มีตัวไหนเป็นตัวผู้ตัวเมียบ้าง อ่า นี่ <laughs> มาแล้ว <laughs> ไอ้หนู ไอ้หนู นี่ น่ารักจังเลย
ตัวนี้ตัวผู้ตัวใหญ่
ตัวนี้คือตัวผู้เหรอ อืม พี่จับ
อันนี้ตัวเมีย
นี่ <laughs> ตัวใหญ่มากเลย ลองจับ พี่ลองจับแบบเอาขึ้นมากับฝ่ามือนี่ อู้หู ตัวใหญ่มากเลย นี่ ดูดิ น่ารักมากเล
เดี๋ยววันนี้จะทำการส่งมอบ
ย ย้ายบ้านแล้วใช่ไหมตอนนี้ย้ายบ้านแล้วนะ
ย้ายบ้าน
ย้ายบ้านแล้ว แต่ตอนนี้ ตอนนี้ไม่ย้าย อยู่กับพ่อแม่ อ่า
ใส่ห่วงเรียบร้อย
อืม นี่ค่ะ
ห่วงพัสดุ
ห่วง ห่วงสแตนเลสเราสั่งทำมา เพิ่งสั่งทำมาครั้งแรกเนาะ เจ้าเนี้ย
ใช่ครั้งแรก
มันจะมีห่วงแบบนี้ด้วยอันเท่าไหร่ มีห่วงแบบ
อันละสองร้อยห้าสิบ
อืม ชิชิชิช
ขี่แล้ว
ิ ขี่แล้ว อืม อันละสองร้อยห้าสิบนะคะเนี่ย มันมีห่วงไว้ใส่แบบ
ของใส่
อ่า สายคล้องเวลาพาออกไปนอกบ้านด้วย อืม เนี่ย กินข้าวไปแล้วเมื่อสักพักนี่ ยุบอีกแล้วเนี่ย นี่ยุบอีกแล้วเนี่ย อืม เนี่ย เดี๋ยววันนี้ตัวนี้ ตัวนี้ไปอยู่กับ ไปอยู่บ้านใหม่นะคะ อืม เดี๋ยวบอกไว้ก่อนปกติ ปกติไม่ได้ขายเกนะ แต่อันนี้เหมือนให้พี่ที่รู้จักกันเนาะ
อืม
พี่ที่รู้จักกันเขาขอซื้อไปอุปการะดูแลต่อนะคะ ก็เลย <laughs> แบ่งให้พี่เขาไป เดี๋ยวเผื่อคนมาถามว่าขายไหมราคาเท่าไหร่ บอกไว้ก่อน
ปกติก็ประมาณหมื่นหก
อืม อืม เนี่ย นี่ ตัวนี้
เอาไปให้เขาดูด้วย
อ๋อ อ๋อ
เทียบไซส์
อ๋อ นี่ค่ะ อืม อ่า อ่ ลูกแม่ อืมน่ารักจังเลย อ้าวสรุป นะคะ นี่ใบ ตรวจเพศ ก็มีตัวผู้หนึ่งตัวแล้วก็ตัวเมียหนึ่งตัวนะคะ เดี๋ยว รอติดตามคลิปต่อๆไปนะคะ จะฝึก ฝึกพูดฝึกอะไรว่าเดี๋ยวให้พี่มันนี่สอน เดี๋ยวคอยดูพี่มันนี่จะ ล้าหลังน้องนะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ